นับก็อยู่กับผมต่อเลยนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงเย็นๆแบบนี้กันหน่อยนะครับตรูอีกแล้วเหรอตรูโดนอีกแล้วเหรอเนี่ยโซเชียลถล่มเอ็มบัปเป้อีกรอบครับตอนนี้เอ็มบัปเป้ยังไม่เคยแอสซิสต์ให้กับเมสซี่แล้วก็เนย์ม่าร์ยิงประตูได้เลยในซีซั่นนี้นะครับโอ้โหโดนอีกแล้วตรู มันก็กลายเป็นไวรัลอีกรอบหนึ่งครับเมื่อมีการเปิดเผยกราฟิกแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าคิลิยันเอ็มบัปเป้กองหน้าท่านประธานของปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยยังไม่เคยจ่ายบอลให้กับเลโอเนลเมสซี่รวมไปถึงเนย์ม่าร์เพื่อนร่วมทีมทำประตูได้เลยในซีซั่นนี้นะครับ MNM นะครับก็คือเมสซี่ เอ็มบัปเป้ เนย์ม่าร์นะครับเป็นหนึ่งใน3ประสานแนวรุกชื่อก้องของโลกณเวลานี้ซึ่งทั้ง3คนก็ช่วยกันยิงประตูพาปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในช่วงออกสตาร์ทซีซั่นใหม่นี้ แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับแฟนบอลหลายคนออกอาการไม่พอใจฟอร์มการเล่นของเอ็มบัปเป้เพราะรู้สึกว่ามักมีความเห็นแก่ตัวในสนามมากกว่าคนอื่นเขานะครับ จากกราฟิกเนี่ยแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยยังไม่เคยจ่ายบอลให้กับเมสซี่รวมไปถึงเนย์ม่าร์ทำประตูได้เลยโดยที่ผ่านมาครับตามกราฟิกเนี่ยเมสซี่ทำไปแล้ว8แอสซิสต์นะครับเนย์ม่าร์ทำไป5แอสซิสต์ในซีซั่นนี้เรียบร้อยแล้วนะครับแถมเมสซี่เนี่ยจ่ายให้เอ็มบัปเป้เนี่ยยิงไปแล้ว5ประตูจ่ายให้เนย์ม่าร์ยิง3ประตูส่วนเนย์ม่าร์ครับจ่ายให้เมสซี่ยิงไป2ประตู จ่ายให้เอ็มบัปเป้เนี่ยยิงอีก3ประตูนะครับถือว่า2คนจ่ายแล้วแต่เอ็มบัปเป้ครับยังจ่ายไม่ได้นะครับหรือว่าจ่ายให้แล้วแหละแต่เพื่อนยังยิงไม่เข้าก็แค่นั้นนะครับโอ้โห แต่แล้วครับก็น่าจะเข้าใจได้นะเพราะว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยยืนเป็นกองหน้าตัวเป้าซึ่งหน้าที่หลักของเขาคือการยิงประตูให้ได้มากที่สุดแค่นั้นนะครับโอ้โห ยังไงต่อแล้วครับทีนี้มีประเด็นเข้ามาเรื่อยๆสำหรับเคลียนเอ็มบัปเป้นะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับ CEO เป้คอมเมนต์เข้ามาให้ผมหน่อยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงเย็นแบบนี้ครับสวีดัสสวัสดีครับ